ท่านที่เกิดปีงูหรือปีมะเส็งวันศุกร์เนี่ยเขาเรียกว่างูเฝ้าทรัพย์นะครับ จะมีทรัพย์มาก ดีนักแลนะครับ ปีมะเส็งงูเล็กนะครับ ชาติภูมิเนี่ยเป็นมนุษย์ผู้ชายเป็นธาตุไฟนะครับ มิ่งขวัญโชคลาภอยู่ที่ต้นโพ หรือต้นหลังนะครับ ถ้าเกิดกลางคืนไม่ดีนะครับ จะเหนื่อยกายลำบากใจ นะเพราะว่าการทำมาหากินเลี้ยงตัว แต่ถ้าเกิดกลางวันเนี่ยจะดีกว่านะฮะ แต่ก็ มักจะมีคนมารบกวนรังแกหาความเดือดร้อนมาให้เสมอเสมอ คู่ที่เหมาะสมคือปีละกา คู่ที่ไม่ถูกโฉลกคือปีเถาะปีวอก ปีมะเส็ง ปีกุลนะครับ ดวงชะตาคนเกิดปีมะเส็งวันศุกร์เนี่ย เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ใฝ่หาการศึกษาและความรู้ดี มีสติปัญญาดีนะครับ แล้วก็ มีทรัพย์เป็นทุนอยู่นะครับ นักการศึกษาที่เฉียบคมเฉียบแหลมเนี่ยนะครับ มักเกิดปีมะเส็งวันศุกร์ก็ส่วนใหญ่นะครับ หากเป็นนักบวชก็จะเป็นพระเกจิอาจารย์นะครับ แล้วก็มีสิ่งของเข้มขลังอยู่เสมอนะครับ แล้วก็จะมีชื่อเสียงเป็นอมตะเล่าลือแบบไม่สิ้นสุดนะครับ การสวมพระ คู่บารมีเนี่ยหรือเสริมดวงแก้ชะตาทำให้ดวงดีขึ้นสำหรับท่านที่เกิดปีมะเส็งวันศุกร์เนี่ยเขาบอกว่า ให้แขวน พระที่เป็นอริยสงฆ์นะครับ ที่มี จีวรของท่านเนี่ยอยู่ด้านหลังองค์พระ เช่น เหรียญของเจ้าคุณนอ หรือเหรียญของหลวงปู่แหวน หรือหลวงปู่เกษมเขมโก หลวงพ่อยิด และหลวงปู่คำพันธ์เป็นต้นนะครับ เพราะว่าคณาจารย์ที่เอ่ยมาเนี่ย นั้นเป็นพระสุปฏิปันโนนะครับ ที่ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ ก็ เป็นที่เคารพรักของประชาชนนะครับ ก็ลองหามาสวมใส่ดูก็หวังว่าน่าจะเป็นแนวทางและประโยชน์กับท่านที่เกิดปีมะเส็งวันศุกร์นะครับ ก็ขอให้ท่านโชคดี สวัสดีครับ